ค่ะวันนี้เรามาสัมภาษณ์ร้านครัวเล็ก ชัยนาทนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านครัวเล็กชัยนาทแล้วนะคะ ตอนนี้เชฟกำลังทำอะไรอยู่ เราไปสัมภาษณ์กันเลย
ใช่ วันนี้เชฟจะทำ ชูชีปลาสวาย
ใช่ค่ะ เราไปติดตามกันเลยนะ ว่าเขาจะทำยังไง
ไป ตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการทอด
ใช่ค่ะ
ทอดปลานะคะ เราก็ต้องทอดปลาสวาย ปลามันจะเป็นชิ้นๆ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็นำไปทอดก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็ยังไม่สุกนะคะ
ทอดใช้ไฟกลางนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรารอรอปลาสุกแล้วเดี๋ยวมาติดตามขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้แม่ครัวทอดไปก่อนนะคะ ครัวคุณเล็ก
ค่ะ
ครัวคุณเล็กกางเกงแดง
ใช่ค่ะ มาตอนนี้เราตอนนี้เราไป ตอนนี้เราไปเล่นกันก่อนไหมคะ ให้ให้เชฟเล็กเขาทำก่อน
อ่า ตอนนี้เขาก็กลับด้านอยู่นะคะ กลับด้าน
โอ้ ตอนนี้กลับด้าน เหมือนเริ่มจะสุกกันนะคะเนี่ย
อืม
ก่อนทอดต้องเอาแป้งเคล้าด้วยนะคะ
แล้วก็
ไม่งั้นเดี๋ยวติดนะคะ
อ๋อ ต้องใช้แป้งขาวด้วย
ต้องทาแป้งด้วยค่ะ
อ๋อ
ทาแป้งโกกินะคะ
แล้วทำต้มยำด้วยไหมคะเนี่ย วันนี้
ไม่ทำจ้ะ มันมีต้มขาหมูอยู่แล้ว
อ๋อ นี่นะคะ นี่ปลาปลาสวายนะคะ
ปลาสวายไม่ยาเปื้อนเท้าเปื้อน
ป่าป่าเดี๋ยวเรามาดูตอนจะผัดอีกทีนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรานั่งรอกันนะคะ